สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนม.4 ทุกคนทุกห้องนะครับ ก็กลับมาพบกับวิดีโอ ทฤษฎีบททวินามนะครับ ใน วิดีโอที่2อีกแล้วนะครับก็จะใช้วิดีโอนี้นะครับในการเช็คชื่อเข้าเรียนของพวกเรานะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับ เกิดข้อผิดพลาดในตัวอย่างที่ 43 ใช่ไหมครับ นี่ตัวอย่างนี้เลยนะครับ ที่ผิดพลาดคืออะไรนะครับ ที่ผิดพลาดคือ ตัวหน้าของครูเนี่ยคือ A ถูกต้องนะครับ เขียน A ถูกแล้วใช่ไหมตัวหลังคือ 2B นะครับ ตัวหลังก็ถูกต้องแล้ว 2B นะครับ สิ่งที่มันผิดพลาดคือไอตัวหลังในแต่ละตัวที่ครูเขียนมานะครับดันเป็น B ตลอดเลยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ผลลัพธ์ของครูก็เลยมาแบบนี้ก็เลยผิดนะครับ พวกเราน่าจะได้จดตัวอย่างที่ถูกต้องไปแล้วนะครับครูก็จะเอาตัวอย่างที่ถูกต้องนั้นมาอธิบายให้พวกเราเลยนะครับ โดย นี่ครับวิธีที่ถูกต้องเราต้องมองแบบนี้ หน้าคือ A หลังคือ 2B ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น A กำลังตัวหน้ากำลังของโจทย์ลบกำลังของตัวหลัง4ลบ0ใช่ไหมครับกำลังของตัวหลัง ลำดับพจน์ลบ1ลำดับพจน์พจน์ลำดับที่2ลบ1ลำดับพจน์พจน์ลำดับที่3ลบ1ลำดับพจน์พจน์ลำดับที่4ลบ1พจน์ลำดับที่5ลบ1แต่ทีนี้สังเกตนะ สังเกตอะไร สังเกตตัวหลัง ข้อ44นะครับ จะไม่43จะไม่เหมือนกับ ตัวพิจารณาตัวอย่างเห็นไหม ไม่เหมือนยังไง ไม่เหมือนตรงพิจารณาตัวอย่างคือก้อนเดียวเลย b ก้อนเดียว แต่ตัวเนี้ยตัวหลังของตัวอย่างที่ 43 จะเป็นก้อนของ 2b ดังนั้นมันจะเป็น 2b ทั้งหมด ยกกำลัง1ลบ1 2b ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ1 2b ทั้งหมดยกกำลัง3ลบ1 2b ทั้งหมดยกกำลัง4ลบ1 2b ทั้งหมดยกกำลัง5ลบ1ที่ครูอธิบายแบบนี้เพราะอะไร เพราะทั้งหมดคือไม่ใช่แค่ b อย่างเดียวที่ยกกำลัง แต่รวมถึง2ด้วย2ก็ต้องยกกำลังด้วย b ยกกำลังอะไร2ก็ต้องยกกำลังนั้น ดูตัวอย่างนะครับ พอทำมา ตัวนี้ combination เราทำได้แหละ4 0 a กำลัง4ลบ1ได้ a กำลัง4อันนี้ทำได้ แต่ตัวเนี้ยจะเป็น 2b ทั้งหมดยกกำลัง0 2b ทั้งหมดยกกำลัง1หมายความว่ายังไง 2b ทั้งหมดยกกำลัง1มันก็คือ2ยกกำลัง1แล้วก็ b ยกกำลัง1คือทั้งหมดยกกำลัง1คือยกกำลัง1ทั้ง2ตัวเลย 2b ทั้งหมดยกกำลัง2อย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ใช่แค่ก้อน b ก้อนเดียวละที่ยกกำลัง2แต่ หมายถึง2ก็ต้องยกกำลัง2 b ก็ต้องยกกำลัง b ก็ต้องยกกำลัง2 2b ทั้งหมดยกกำลัง3 2ก็ต้องยกกำลัง3 b ก็ต้องยกกำลัง3นี่จะเป็นลักษณะนี้เลยออกมา 2b ทั้งหมดยกกำลัง4เป็น2กำลัง4 b กำลัง4ทำออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ 2b ทั้งหมดยกกำลัง0ทั้งหมดอะไรก็ตามยกกำลัง0ยกเว้น0ตัวนั้นจะมีค่าเท่ากับ1ทำ combination ทำได้4 fac ตัด4 fac ได้1 1 4 fac ทำมาให้เจอ3 fac เป็น4คูณ3 fac 3 fac ตัด3 fac เป็น1เป็น1นะครับ 2b กำลัง1ก็คือ2กับ b ใช่ไหมครับกำลัง1ไม่ต้องเขียนก็ได้ 2b ทั้งหมดยกกำลัง2เป็น2กำลัง2 b กำลัง2ซึ่ง2กำลัง2มีค่าเป็น4ครับ เป็น 4b กำลัง b กำลัง2ข้างหน้าตัวนี้คูณกันแล้วได้2เหลือ2กับ3คูณกันเป็น6แสดงว่าก็จะเหลือตัวเลขอยู่2ตัวคือ4กับ6คูณกัน ติดกันใช่ไหมคือคูณกัน6 4ก็เป็น24ตัวนี้เหมือนกัน4อยู่ตัวนี้อยู่ของ combination ตัวนี้กับ2ของ b เป็นตัวเลข2ตัวที่เหลืออยู่ในก้อนนี้ ดังนั้น4คูณกับ2ก็เป็น8นี่ที่มาของ8ตัวนี้32มายังไง32 2กำลัง3ตัวนี้ได้8 2กำลัง3เป็น8 b กำลัง3 8ไปคูณกับ นี่คูณกับ4ตัวนี้นะครับ8 4 32แล้วก็16มาจากนี่ครับ2กำลัง4ตัวนี้เป็น16ก็จะได้ออกมาเป็น a กำลัง4บวก8 b กำลัง8 a กำลัง 3b 24 a กำลัง2 b กำลัง2 32 a b กำลัง3 16 b กำลัง4นะครับเป็นตัวนี้นะ ขออภัยที่ผิดไป ไม่นิดผิดไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็เลยทำมาอธิบายใหม่ดีกว่านะครับก็จะได้ เช็คชื่อด้วยนะครับ2คลิปนะครับ จะให้เป็น2วันแล้วกันนะครับเดี๋ยว จะให้วันในการเช็คชื่อนะโอเค ทีนี้นะครับก็ต่อข้อที่ 44 เลยนะครับ ข้อ 44 จะเป็นลักษณะถามหาแค่พจน์เดียวครับ ถามหาพจน์ที่ 4 ของการกระจาย2ส่วน3บวก1ส่วน3ทั้งหมดกำลัง6นะ ถามหาแค่พจน์เดียว พจน์ลำดับที่4นะขั้นแรกดูก่อน การกระจายนี้ มี2ตัวบวกกันตัวหน้าคือ หน้าเครื่องหมายบวก2ส่วน3ใช่ไหมตัวหลังคือ1ส่วน3 6นี่คืออะไร6นี่คือกำลังของโจทย์นะครับ ถ้ากำลังของโจทย์เป็น6แสดงว่าการกระจายของ2ส่วน3บวก1ส่วน3กำลัง6ถ้ากระจายตามทฤษฎีบททวินามจะกระจายได้กี่พจน์ กระจายได้ เท่าไหร่ ได้7พจน์นะครับรู้ได้ไงว่า7 6บวก1ไง6บวก1 7นะครับ7พจน์แต่เราต้องการพจน์ที่4พจน์ที่4บอกอะไรเรา พจน์ที่4สิ่งแรกที่บอกสิ่งแรกที่หาคือมันจะประกอบด้วย3ส่วนครับในการหา combination CNR ใช่ไหม combination ตัวหน้าคือ2ส่วน3 2ส่วน3จะยกกำลังอะไรกำลังของตัวหน้า2ส่วน3ตัวหลังคืออะไรตัวหลังคือ1ส่วน3 1ส่วน3จะยกกำลังอะไรกำลังของตัวหลังใช่ไหมประกอบด้วยกัน3ส่วนทีนี้ สัมประสิทธิ์ ตัวหน้าตัวหลังกำลังของตัวไหนหาได้ก่อน กำลังของตัวไหนต้องหาได้ก่อน กำลังของตัวหลังจะต้องหาได้ก่อนนะครับหาได้จากลำดับของพจน์ลบ1ลำดับของพจน์รู้ยังไง รู้จากโจทย์กำหนดให้ว่าเป็นพจน์ลำดับที่4 4ลบ1เหลือ3กำลังของตัวหลังก็เป็น1ส่วน3กำลัง3นะครับ กำลังของตัวหน้ากำลังของโจทย์รู้ไหมรู้6ลบกำลังของตัวหลังคือ3หาได้แล้วเมื่อกี้ใช่ไหม6ลบ3ก็เหลือ3 combination สัมประสิทธิ์ combination กำลังโจทย์และกำลังของตัวหลังก็โจทย์6หลัง3 combination 6 3ก็หาออกมาครับประกอบด้วย3ส่วน combination 6 3 2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง3 1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง3ก็ออกมาเป็นตัวนี้ 6 แฟกส่วนด้วย6ลบ3เหลือ3แฟก3แฟกกระจาย1คูณ2คูณ3 3แฟกตัด3แฟก1 2 3 6ตัด6ก็จะเหลือ5 4 20ตัวนี้2กำลัง3 2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง3ก็เป็น2กำลัง3ส่วนด้วย3กำลัง3 1ส่วน3ทั้งหมดกำลัง3ก็เอาเลขยกกำลังเข้ามาหา1เป็น1กำลัง3เป็น3กำลัง3ใช่ไหม2กำลัง3 8ครับ3กำลัง3 27 1กำลัง3 1 3กำลัง3 27ข้างล่างเหลืออะไรข้างล่างเหลือ27คูณ27เป็น229ข้างบนเหลือ5 4 20 20คูณ8 160นะครับเป็น160ส่วน729อันนี้คือพจน์ลำดับที่4ของการกระจายนะครับโอเคเนาะอันเนี้ยก็เป็นลักษณะของข้อสอบนะครับข้อสอบจะออกมาในแนวข้อสอบลักษณะนี้เลยคือถามหาพจน์ใดพจน์หนึ่งนะครับเพราะถ้าครูถามหาทั้งหมดเลยพจน์ทั้งหมดเลย ลักษณะนั้นจะเป็นการแสดงวิธีทำจะเป็นข้อเขียนแต่ลักษณะโจทย์แบบนี้ออกข้อคาได้คือถามหาแค่พจน์เดียวเราคำนวณพจน์เดียวถูกหรือเปล่านะครับ ข้อที่45ครับ ถามหาพจน์ที่มี b กำลัง5ของการกระจาย 2a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง8แสดงว่ารู้แล้วตัวหน้าเครื่องหมายบวกคือ 2a หลังเครื่องหมายบวกคือ b b กำลัง5แสดงว่า b คือตัวหลัง ตัวหลังยกกำลัง5แสดงว่าเราได้กำลังของตัวหลัง กำลังของตัวหลังคือ5นะครับกำลังของตัวหน้าล่ะหายังไงกำลังของโจทย์รู้นี่ให้มา8ลบกำลังของตัวหลัง8ลบ5เหลือ3สัมประสิทธิ์ combination โจทย์กับตัวหลัง8 5ก็เข้าสู่เลยพจน์ที่มี b กำลัง5ก็ combination 8 5 2a ทั้งหมดยกกำลัง3 b กำลัง5นะครับ ทำออกมา8ลบ5แฟกเหลือ3แฟก คูณ5แฟก 2a ทั้งหมดยกกำลัง3ก็เป็น2กำลัง3กับ a กำลัง3 b กำลัง5นะครับ8 7 6 5แฟก5แฟกตัด5แฟก3แฟกกระจายมา1คูณ2คูณ3 2 3 6ตัด6นะครับก็จะเหลือ8 7เท่าไหร่56คูณ8เป็น448 a กำลัง3 b กำลัง5อันนี้ก็คือพจน์ที่มี b กำลัง5นะครับ ต่อไปข้อที่ 46 หาสัมประสิทธิ์บ้าง สัมประสิทธิ์ของการกระจาย สัมประสิทธิ์คือตัวเลขข้างหน้า เลขข้างหน้าของพจน์ที่มี a กำลัง2 b กำลัง8นะครับ ข้อนี้เราจะใช้สูตรของ combination ในการหาสัมประสิทธิ์เลยไม่ได้นะครับ เนี่ย combination เราบอกใช่ไหมว่า สัมประสิทธิ์คือ combination กำลังของโจทย์และกำลังของตัวหลัง สัมประสิทธิ์จะเป็นตัวนี้ได้จะเป็นกำลังโจทย์และกำลังของตัวหลัง combination กำลังโจทย์กำลังของตัวหลังได้ ก็ต่อเมื่อตัวหน้า กับตัวหลังของมัน ไม่มีตัวเลข คือเป็นตัวหน้าเดี่ยวๆเลย คือเป็น A เป็น B เดี่ยวๆเลย คือไม่มีตัวเลขเข้าสูตรนี้แล้วจบเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวหน้ามีเห็นไหม 2a มี 2 ใช่ไหม 3b ข้างหน้า b มีเลข 3 มีเลข 2 ใช่ไหมครับ ตัวหน้าตัวหลัง ดังนั้นเราจะต้องมา หา ผลลัพธ์ ทั้งหมด ที่ประกอบด้วย 3 ส่วนคือ สัมประสิทธิ์ combination แล้วก็กำลังตัวหน้า ตัวหน้ายกกำลัง ตัวหลังยกกำลัง หาค่าออกมาให้เสร็จ แล้วค่อยจะได้คำตอบเป็นสัมประสิทธิ์ตัวหน้า a กำลัง2 b กำลัง8นะครับ ถ้ามันเป็นในกรณีนี้นะ แต่ถ้ามันเป็นในกรณีแบบนี้ คือตัวหน้าตัวหลังไม่มีตัวเลขอย่างเงี้ย ใช้สูตรหา combination แล้วจบเลยนะครับ แต่ตัวนี้ต้องหานะครับ ก็เป็นกำลังของตัวหน้า ตัวหน้าคือ 2a ใช่ไหม แสดงว่าอยากได้ a กำลัง2กำลังของตัวหน้าก็ต้องเป็น 2 ตัวหลังคือ 3b ครับ อยากได้ตัวที่ ตัวหลังเป็น b กำลัง8แสดงว่ากำลังของตัวหลังก็คือ 8 ก็คือทำให้เป็น b กำลัง8นะครับ ก็ combination กำลังของโจทย์ 10กำลังของตัวหลัง8 combination 18 18 ส่วนด้วย 10ลบ8 fac เหลือ2 fac คูณ8 fac นะครับ 2a ทั้งหมดยกกำลัง2ก็กระจายกำลังมา กระจายไปเป็น2กำลัง2 a กำลัง2 2กำลัง2เป็น4 3 b ทั้งหมดยกกำลัง8ก็กระจายมาเป็น3กำลัง8 b กำลัง8 2กำลัง2 4หาได้3กำลัง8นั่งกดเครื่องคิดเลขสักนิดนึงก็จะได้ 561 b กำลัง8นะครับ นี่คือที่ที่ครูบอกว่าข้อสอบมีการทุจริตนะครับ บางคนที่ไม่ทุจริตเลยครูก็เชื่อว่าอาจจะมีนะครับ ที่ไม่ทุจริตเลยคือไม่ใช้เครื่องคิดเลขเลย บางคนทุจริตนิดหน่อยคือใช้เครื่องคิดเลข แต่ว่าคิดเองได้แต่ก็คือกดเครื่องคิดเลขบ้างนะครับ กับบางคนคือนั่งใช้กระดาษทดทำเหมือนตัวเองทำแบบทดสอบเองนะครับครูเชื่อว่าคนที่ทำเองแบบนั้น ภูมิใจความภูมิใจมีนะครับแต่คะแนน ครูเลือกที่จะไม่ประกาศเพราะว่า ครูรู้สึกว่า เขาตั้งใจเรียนเขาทำได้แต่ คะแนนของ นักเรียนอาจจะน้อยกว่าเพื่อนที่ ดูในห้องแล้วไม่ตั้งใจเรียนนะครับ แต่ว่าทุจริตอย่างเงี้ยนะครับดังนั้น เดี๋ยวครูขอดูก่อนว่ามันสามารถเปิดได้ไหมนะครับแล้วก็อาจจะ ดูว่าผลคะแนนเป็นยังไงนะครับก็ ดูก่อนนะครับดูก่อน อาจจะไม่โมฆะเลยแต่ก็อาจจะมีการให้แก้ตัวอะไรบ้างนะครับ มาดูข้อ 47 นะครับการกระจาย ก่อนอื่นก็บอกว่าข้อนี้ที่ครูให้จดไป นักเรียนผิดนะครับ ที่ได้จดไปมันผิดนะดังนั้นแก้ด้วยนะครับอันนี้อธิบายละเอียดเลยนะครับ สังเกตพจน์ที่ไม่ปรากฏ x เลยนะครับหายังไง พจน์ที่ไม่ปรากฏ x เลยคือตัวหน้า กับตัวหลังนะครับเราพิจารณาแค่2ตัวนี้แหละตัวหน้ากับตัวหลังกำลังของตัวหน้ากับกำลังของตัวหลัง2 x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง4 1ส่วน x ทั้งหมดกำลัง8มันตัดกัน x กำลัง8ตัด x กำลัง8ตัดกันแล้ว x มันหายไปพอดีแล้วมันเหลือแค่ตัวเลข495ตัวเนี้ยคือไม่ปรากฏ x นะครับ ดังนั้นวิธีคิดเราจะต้องคิดให้ ตัวหน้ากำลังของตัวหน้ากับกำลังของตัวหลังมันเท่ากันนะครับ ทำยังไงกำลังของตัวหน้ากับตัวหลังมันเท่ากัน ครูให้ตัวหน้าคือ x กำลัง2ถูกต้องไหมตัวหน้าเครื่องหมายบวกตัวหลังคือ1ส่วน x ดังนั้น กำลังของตัวหน้า ให้กำหนดให้ a คือกำลังของตัวหน้า b คือกำลังของตัวหลัง a บวก b ครูเคยบอกแล้ว กำลังของตัวหน้าบวกกับกำลังของตัวหลังจะเท่ากับ กำลังของโจทย์นะครับกำลังของตัวหน้าบวกกำลังของตัวหลังเท่ากับกำลังของโจทย์ a บวก b เท่ากับ12นะครับ พจน์ที่ไม่มี a พจน์ที่ไม่มี x เลยคือพจน์ที่ ดูนะ ถ้าเอา a มาใช่ไหมครับเอา a มาใส่เนี่ยเอา a มาใส่ในรูปนี้คือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลัง a 1ส่วน x ทั้งหมดยกกำลัง b ทำยังไงมันถึงไม่มี x เลยคือ x x กำลังสอง x กำลังสอง a กับ x กำลัง b มันเท่ากัน มันเท่ากัน มันตัดกัน พอมันเท่ากันมันตัดกันเป็น1ครูเลยบอกว่า รูปไหนที่ไม่ปรากฏ x คือรูปที่ x กำลังสอง a เท่ากับ x กำลัง b ตัวเนี้ยถ้า2ตัวเนี้ยมันเท่ากัน ตัวเนี้ยถ้า2ตัวเนี้ยมันเท่ากันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันเท่ากัน เมื่อนั้นมันจะไม่ปรากฏ x นะครับถ้า x กำลัง 2a เท่ากับ x กำลัง b แสดงว่า 2a ก็เท่ากับ b นะครับคือเลขชี้กำลังมันต้องเท่ากันเพราะฐานมันเท่ากันแล้วเลขชี้กำลังมันเท่ากัน 2a เท่ากับ b ดังนั้นเอา b เท่ากับ 2a เนี่ยไปแทนในสมการที่ 1 ก็จะได้ a บวก 2a เท่ากับ 12 3a เท่ากับ 12 a เท่ากับ 4 ได้ 4 มา 4 คืออะไร 4 คือ a a คือกำลังของตัวหน้า แต่เราต้องการ ถามว่าพจน์ใดใช่ไหม เราต้องการสูตรของลำดับพจน์ซึ่งมันผิดตรงนั้นแหละครับ มันผิดตรงสูตรของลำดับพจน์ นะ ลำดับพจน์ มาจากกำลังของตัวหลังบวก1นะครับไม่ใช่กำลังของตัวหน้านะ ในที่ครูส่งให้พวกเราดูนะครับถ้าใครได้ดูวิดีโอนี้จะทำตัวอย่างนี้ถูกนะครับถ้าใครไม่ได้ดูแสดงว่าคุณไม่ได้แก้นะครับคุณจะนั่งทำผิดอยู่นะครับ แทน a เท่ากับ 4 ในสมการที่ 1 ก็แทนลงไปเพื่อจะหา b เพราะว่า b คือกำลังของตัวหลังไง 4 บวก b เท่ากับ 12 12 ลบ 4 เหลือ b กำลัง 8 อันนี้คือได้กำลังของตัวหลังมาแล้วกำลังของตัวหลังเท่ากับ 8 ก็เอามาหา ลำดับพจน์เท่ากับกำลังของตัวหลังบวก 1 8 บวก 1 เท่ากับ 9 พจน์ลำดับที่ 9 มันจะประกอบด้วยตัวนี้ครับ combination ตัวหน้า กำลัง x กำลัง 2 x กำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 4 4 มาจากอะไร 4 มาจากกำลังของโจทย์ 12 12 ลบ 8 ลบกำลังของตัวหลังได้ 4 ใช่ไหม 8 กำลังของตัวหลังมาจากอะไร มาจากพจน์ลำดับที่ 9 ลบ 1 9 ลบ 1 เหลือ 8 12 ลบ 8 เหลือ 4 เนี่ยนะครับก็ทำออกมาเป็นพจน์ที่ไม่ปรากฏ x นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย ข้อที่ เท่าไหร่เนี่ย ข้อที่48 48ข้อนี้รู้สึกจะสแกนผิดนะ แต่ไม่เป็นไรอธิบายได้นะครับเพราะวิธีทำถูกแล้วนะครับ ขั้นแรกดูก่อน โจทย์นะครับโจทย์มันคือ เราจะ หาผลลัพธ์ของ11กำลัง5ใช่ไหมครับ11กำลัง5โดยย้ำว่าใช้ทฤษฎีบททวินาม ซึ่งทฤษฎีบททวินาม เราจะต้องทำให้11กำลัง5อันนี้คือสิ่งที่หายไปนะ11กำลัง5มันเท่ากับ ตัวหน้า อันนี้คือตัวที่มันหายไปนะ ตัวหน้า บวก ตัวหลัง บวกตัวหลังทั้งหมดยกกำลัง5นี่11กำลัง5เราจะใช้ทฤษฎีบท ทวินามได้เราจะต้องสร้างตัวหน้าบวกตัวหลัง มาให้ได้นะครับเพื่อที่จะใช้ทฤษฎีบททวินาม เราจะไม่เอา11คูณ11คูณ11คูณ11 5ตัว นะครับเราใช้ทฤษฎีบททวินามตัวหน้าบวกตัวหลังทั้งหมดกำลัง5โดยถ้าเข้าสูตรก็คือ เรามาคิดว่าตัวหน้าตัวไหน ตัวหลังเป็นตัวไหนที่ผลลัพธ์บวกกันแล้วได้11ซึ่งมีเยอะครับ มี1บวก10ก็ได้11มี2บวก9ก็ได้11มี3บวก3บวกอะไรบวก8ก็ได้11 4บวกอะไร4บวก7 5บวก5บวก6ก็ได้11ใช่ไหม ทุกตัวบวกกันได้11หมดเลยตัวหน้าบวกตัวหลังเราจะให้เป็นคู่ไหนก็ได้แต่ ตอนนี้ครูเลือก10กับ1ทำไมครูถึงเลือก10กับ1ทำไมไม่ใช้2กับ9ทำไมไม่ใช้3กับ8เพราะ เราจะเอาตัวที่มันยกกำลังง่ายเห็นไหมครับ ยกกำลังง่ายเนี่ย10กำลัง5เราก็รู้10กำลัง5มี0 5ตัว10กำลัง4มี0 4ตัว1 1ยกกำลังอะไรก็ได้ 1นะครับก็เลยเลือกตัวที่มันยกกำลังง่ายก็เลยเลือกออกมาเป็น11เท่ากับ10บวก1นะครับก็ทำออกมาแยกออกมา กำลัง5เป็น6พจน์นะครับเป็น6พจน์5ลบ0 1ลบ1 5ลบ1 2ลบ1 5ลบ3 3ลบ1 5ลบ3 5ลบ2 5ลบ3 4ลบ1 5ลบ4 5ลบ1 5ลบ5 6ลบ1ทำออกมากระจายออกมา6พจน์นะครับแล้วก็ ทำมาทฤษฎีบททวินาม combination nr n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณ r fact n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณ r fact นะครับ5ลบ3เหลือ2 fact 5ลบ4เหลือ1 fact อย่างเงี้ยนะครับก็ทำออกมากระจายออกมา10กำลัง5ได้100,000มี0 5ตัว1กำลัง0ได้1อะไรกำลัง0ก็ได้1ใช่ไหมยกเว้น0นะ10กำลัง4 10กำลัง4เป็น 10,000 0 4ตัว10กำลัง3 1,000 10กำลัง2 100 10กำลัง1ได้10 10กำลัง0ได้1เนี่ยครับ คูณ1ได้แสนเหมือนเดิม หมื่นคูณ5ได้50,000 พัน5 2 10พันคูณ10ได้ 10,000 ร้อยร้อยคูณ10ร้อยคูณ10ได้ 1,000 5คูณ5คูณ10ได้50แล้วก็บวก1ก็เอามาทั้ง6ตัวมาบวกกันเป็น 161,051นะครับอันนี้คือผลลัพธ์ของ11กำลัง5นะครับครูก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอันนี้ขออนุญาตแล้วกันนะครับว่า จริงๆ ก็ครูก็ไม่ถึงกับจะไม่บอกคะแนนเลย แต่ ถ้าใครอยากรู้คะแนนของตัวเองเป็นส่วนตัวถามแค่ตัวเองนะครับถามแค่คะแนนของตัวเอง ครูสามารถบอกได้นะครับสามารถบอกได้ คะแนนที่ครูเก็บนะรอบเมื่อกี้ ครูเก็บ15คะแนนนะครับ ครูไม่ได้เก็บเป็น20คะแนนนะครับครูหารเลยนะครับ ดังนั้นครูเก็บเป็น15คะแนนครูสามารถบอกได้นะครับถ้า นักเรียนดูวิดีโอมาถึงตรงนี้นะครับอยากรู้คะแนน ว่า15คะแนนเราได้เท่าไหร่นะครับ ก็ให้ทักมาสอบถามส่วนตัวได้นะครับแต่ ครูจะไม่ประกาศนะครับเพราะ คะแนนตัวนี้ครูยังถือว่ามันยังไม่น่าเชื่อถือมันยังไม่สมบูรณ์ในความคิดครูนะครับ ก็วิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดนะ ไม่แน่นะ ถ้าใครกดแล้วชวนเพื่อนมากดถ้าช่องครูได้ถึง10,000 ซับเมื่อไหร่นะครับครูอาจจะแจกเกรด4ให้กับม.4 ทุกคนเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าได้ ช่องครูได้100,000 sub อย่างเงี้ย ครูอาจจะแจกเกรด 4.5 5.5 ให้เลยก็ได้นะครับก็ดูยอดวิวด้วยนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสุดท้ายนะ คงจะได้แบบกลับมา onsite สักทีนะครับเพราะว่าก็ไม่อยากทำ วิดีโอบ่อยๆนะครับจริงๆก็อยากคุยสนทนาโต้ตอบกับพวกเรานะครับแต่บางทีก็ พวกเราอาจจะ ไม่อยู่ไม่ตรงเวลานะครับครูก็ ถือว่าทำวิดีโอออนไลน์เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เข้ามาดูตลอดซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่านักเรียนจะเข้ามาดูไหมนะครับก็ภาวนาหวังว่าพวกเราจะเข้ามาดูอย่างน้อย ก็เข้ามาเช็คชื่อสักหน่อยก็ยังดีนะครับ เลื่อนวิดีโอให้ครบสักหน่อยก็ยังดีนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ